สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มามื้อนี้แม่หอมสิพามาเฮ็ดแนวกินคือเก่าพี่น้อง แม่หอมไปข้างนอกหากะมาฮอดบ้าน <laughs> แม่ไก่ไลฟ์สดก็บ่เห็นกัน อืมเพราะว่าคันแม่หอมออกไปข้างนอกแม่หอมก็บ่เห็นไผเนาะพี่น้องเนาะ แม่หอมก็มีเอาใส่ถุงมือแม่หอมก็มีหมูจ้ะพี่น้อง หมูที่แม่หอมซื้อมาที่เป็นหมูอบล่ะจ้ะบัดนี้แม่หอมก็เลยสิมาเปลี่ยนแปลงเด้พี่น้องแม่หอมก็สิมาเปลี่ยนแปลง ก่อนเลย อันแม่หอมก็เลยสิมาดัดแปลงพี่น้องสิแม่หอมว่าสิเฮ็ดอาหารนอตมื้อนี้สิเฮ็ดอาหารตาก อันแม่ไก่อันแม่หอมก็มันกินเหลือบัดนี้เรียล่อกินแต่หนังเล่าพี่น้องบัดนี้แม่หอมก็ได้แต่เนื้อมันเบิ่งแหน่ได้ถ้วยบักใหญ่พี่น้อง แม่หอมก็มาหั่นเป็นลูกเต๋า แม่หอมว่าสิมาต้มอ่าเฮ็ดเป็นซุปแหมพี่น้องซุปผัก อ่าคันแม่นบ้านเราก็สิคล้ายๆต้มจืดเนาะพี่น้องแต่ว่าให้แม่หอมหั้นใส่หลายผักแม่หอมก็มี นี่อยู่บ้านนี่เขาเอิ้นกูลาบีเนาะพี่น้องตักเอาห่าลางคนก็เอามาเฮ็ดเป็นตำแทนตำบักกอกทุกคน บัดนี้แม่หอมก็สิใส่กุลาบีแล้วก็สิมีหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิมีมันฝรั่ง มันฝรั่ง แม่หอมจะเฮ็ดหม้อน้อยๆเด้พี่น้องก็สิมีต้นหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิใส่แครอทลงไปพี่น้อง แม่หอมก็สิใส่แครอท หัวหนึ่งกะผักอันนั้นแหน่ผักอันนี้แหน่มันก็สิหลายไปอีกเนาะจ้ะทุกคนแม่หอมก็สิใส่แครอทไปนำผักก็สิเป็นผักหลายอย่างทุกคนแม่หอมก็สิตุ๋นเนื้อไว้ก่อน แม่หอมสิตุ๋นเนื้อจ้ะทุกคนแม่หอมก็สิตั้งน้ำเดือดๆแล้วแม่หอมก็สิตุ๋นไว้ไฟอ่อนๆจนว่าให้เลานิ่มเนาะจ้ะเนาะจนให้เลานิ่ม แม่หอมก็ แม่หอมก็สิหั่นผักในระหว่างในระหว่างรอให้เนื้อนิ่มเนาะจ้ะแม่หอมตั้งน้ำร้อนไว้อยู่แม่หอมก็สิเอาเนื้อตัวนี้ไปตุ๋นเป็นเนื้อหมูเป็นเนื้อคอขาเด้จ้ะทุกคนเบิ่งกระดูกเลาบ่ แต่แม่หอมก็บ่เอากระดูกลงไปนำดอก <laughs> สิต้มอันนี้ไว้โดนๆซะก่อนจ้ะทุกคนสิต้มไว้โดนๆซะก่อน มีน้ำชาคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้มีน้ำชาคือเก่า แม่หอมเฮ็ดกับข้าวแม่หอมอันมักอันกินน้ำชาไปนำตั่วทุกคน อืม ตามเรื่องตามราวล่ะเนาะจ้ะ อันนี้อันที่ที่มันเป็นแข็งๆแม่หอมก็เอามา เอามาแกล้มน้ำชาจ้ะทุกคน เสียดายแต่บ่มีน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด แม่หอมก็สิเอากระดูกแล้วไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวแม่หอมขอหั่นผักก่อนนะจ้ะเนาะหั่นผักแล้วก็ หั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วแม่หอม จั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะทุกคนเนาะ หลังจากแม่หอมก็สิมาปอกแครอทแม่หอมก็ปอกหัวอันนี้แล้วจ้ะทุกคนเบิ่งข้างในเหลืองดีดีบางคนเขาเจ้าสิเอาไปตำเด้พี่น้องตำคือบักกอนนี่ล่ะพะนะแต่แม่หอมก็บ่ทันได้ลองเบิ่งจักเที่ย แต่ก่อนก็บ่เคยอั่นลองเบิ่งตำแครอทตำแล้วก็ติดใจอยู่ทุกคน ตำแล้วก็ ผัดผัดมักกินเออแต่ว่ามื้อนี้สิเอาเฮ็ด คันแม่นเฮ็ดซุปเขาเอิ้นอยู่นี่เขาเฮ็ดซุปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเฮ็ดซุป แม่หอมก็สิ หั่นแล้วแม่หอมจั่งสิเอาไปล้างเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมฝานฝานให้มันเป็นตอนน้อยๆก่อนจั่งสิเอาไปล้างนี่แหมทุกคน เบิ่งมันฝรั่งหัวใหญ่บ่ <laughs> มันฝรั่งหัวบักใหญ่บักเตอ ถ้าแม่นเอามันฝรั่งหัวน้อยเอามาต้มซุปเนาะพี่น้องมันเละมันเปื่อย ผักซุมอื่น สุกแล้วมันฝรั่งสิเละไปเลยมันเถาะถ้าถ้าถ้าเป็นมันฝรั่งแบบหัวน้อยคือแม่หอมปลูกเองเด้อันนี้แม่หอมซื้อมา คันปลูกแต่หัวเป็นคันมันฝรั่งมันสิมีเป็นแนวของมันคือจั่งแนวข้าวโพดแนวข้าวเราล่ะจ้ะทุกคน แนวน้อยแนวใหญ่หอมมะลิอิหยังก็ว่าไป เออคือกัน อยู่นี่ก็คือกันมันฝรั่งหัวใหญ่เราก็ซื้อแบบหัวใหญ่มาปลูกนั่นแหม มันฝรั่งนี่วิตามินนี่สิหลายกว่าข้าวเด้พี่น้องเป็นแป้งหลายกว่าข้าว เราก็มีหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะหอม เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มีเฮ็ดกับข้าวซุมื้อ ห่าลางมื้อแม่หอมก็ถ่ายห่าลางมื้อแม่หอมก็บ่ถ่ายคันเฮ็ดกับข้าวนอตจั่งซี้แม่หอมบ่ค่อยถ่าย แม่หอมก็สิถ่ายตั้งแต่เฮ็ดกับข้าวของเจ้าของกินน่ะพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ ก็เลยใจดี ก็เลยสิเฮ็ดซุปซุปผักซุปหมูให้พ่อใหญ่ เออเอาใจจักหน่อยเอาใจจักหน่อย อือพอให้เขาได้อั่นขับรถให้ขี่พี่น้อง <laughs> พอขับรถให้ขี่เออ ก็สิมีต้นอันนี้เด้พี่น้องนี่ต้นอันนี้ ต้นอันนี้เอาใส่อั่นไอ้อิหยังก็ปอเปี๊ยะก็ได้พี่น้องบ้านอันนี้เขาเจ้ามักกิน เฮ็ดปอเปี๊ยะเฮ็ดอิหยังจั่งซี้แหมอยู่นี่เขาเอิ้นวูรุ่นเนาะแม่หอมก็ลืมชื่ออยู่บ่เซา แม่หอมมันลืมแต่ชื่อเด้พี่น้อง ลางเทื่อว่าเพิ่นเฮ็ดอั่นแม่นอิหยังเพราะว่าลืมชื่อไทย <laughs> ซี้ล่ะพี่น้องโกอินเตอร์โดน <laughs> มึงได้แม่หอมแก้มน้ำชาโกอินโตโดน เป็นจั่งซี้ล่ะ ลางเทื่อก็เป็นหลงทีปเนาะพี่น้อง อันนั้นแหน่อันนี้แหน่ก็หลายเด้จ้ะทุกคน อืม
Saker på delstatsnivå.
หลาย แม่หอมก็สิเอาแต่อันอ่อนๆมัน นี่มันมีขี้ดินแม่หอมก็สิล้างซะก่อน แม่หอมก็สิบ่เอามาใส่หมู่ ก็สิล้างซะก่อนพี่น้อง ต้องผ่า ต้องผ่าล้างนั่นแหมจ้ะทุกคน โอเคจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปพี่น้องมันสิโดนเนาะจ้ะเนาะแม่หอมก็ย้านเกรงใจทุกคนเนาะจ้ะเนาะ แม่หอมก็สิมาหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะจ้ะเนาะแม่หอมสิล้างอีกเทื่อนึงก่อนอันนี้ก็ผ่าออกเนาะจ้ะเนาะต้องผ่าออกเพราะว่าอันใดแก่เราก็บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมนี่ต้นหอมใหญ่นี่ แม่หอมผ่าแล้วหั่นแล้วแล้วจั่งสิไปล้างอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจั่งซี้แม่หอมก็สิไปเอาหั่นออกนี่จั่งซี้แม่หอมก็สิหั่นออก เพราะว่า อันอันใดที่มันพ้นดิน จั่งซี้พี่น้องแม่หอมก็เอาทิ้งเลย นี่แม่หอมก็สิมาหั่นมันฝรั่งให้มันเป็นลูกเต๋าให้มันเป็นว่าแล้วแต่เราสิมักล่ะจ้ะทุกคนว่าเราอย่าเอาตอนน้อยหลายคันตอนน้อยหลายมันก็สิเปื่อยเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเละ จั่งซี้ แม่หอมสิเฮ็ดตอนใหญ่ๆ แต่ว่าก็แม่นนั่นเราบ้านเราก็สิแม่นต้มจืดล่ะจ้ะทุกคน เพราะว่ามันฝรั่งคันเราหั่นมันก็สิเป็นที่ที่ที่สุกง่าย เกิดเป็นลูกผู้หญิงเนาะทุกคน ซี้ล่ะแม่บ้านแม่เรือนเราก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำจั่งซี้แหมจ้ะทุกคนจั่งซี้ หั่นไปเลยแม่หอมหาถ้วยก่อนพี่น้อง โอ้มันคือเดือดพรวนๆแท้ แม่หอมก็สิหั่นใส่ถ้วยนี้เนาะจ้ะเนาะ หั่นใส่ถ้วยนี้เป็นตอนใหญ่ๆส่ำจั่งซี้แหมจ้ะทุกคนเบิ่ง กับข้าวกับน้ำ ซี้ล่ะเนาะจ้ะทุกคนเนาะ เกิดมาก็ต้องเฮ็ดกิน ซี้ล่ะจ้ะทุกคน แซ่บเดะจ้ะทุกคนเราต้มแบบว่าก็มันก็เป็นวิตามินดีอย่างหนึ่ง เกิดชาติหน้าแม่หอมสิเป็นผู้ชายดอกทุกคน <laughs> จั่งบ่ยาก เป็นผู้หญิงเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวอยากแนวกิน <laughs> แต่แม่หอมมักเดะพี่น้องมักแม่หอมมักเฮ็ดกับข้าว แม่หอมมักเฮ็ดกับข้าว มักเฮ็ดอันนั้นมักเฮ็ดอันนี้แต่กี้แฮ่งบ่มี YouTube เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเราก็เฮ็ดแบบพื้นบ้านเราซุมื้อนี้ก็ผู้สอนเราก็ห่าลางเที่ยก็แม่น YouTube แหน่เนาะจ้ะเนาะก็เป็น YouTube แหน่มันมีน้ำทุกคนแม่หอมสิต้มปึ๊บน้ำเปื่อยๆซะก่อนแม่หอมก็จั่งค่อยสิต้มโอ้บ่แม่นต้มน้ำต้มไอ้หมูน่ะให้เปื่อยๆซะก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเป็นหมูอบเนาะจ้ะเนาะมันเป็นหมูอบเอ่อมาแล้วนะเนาะอันนี้มันหัวกุราบิเนาะจ้ะเนาะเอิ้นกุราบิจั่งซี้แม่หอมก็สิมาหั่นให้มันเป็นลูกเต๋าเด้จ้ะให้มันเป็นลูกเต๋าอันจั่งซี้บ่เฮ็ดตอนน้อยส่ำมันบ่เฮ็ดตอนใหญ่ส่ำมันฝรั่งเด้จ้ะทุกคนจั่งซี้หั่นเป็นลูกเต๋าจั่งซี้แหมจ้ะทุกคนอันใดหม้องแข็งแข็งแม่หอมก็บ่เอา <laughs> แข้วบ่ดีจั่งใดติเฒ่าแต่แข้วแอวยังหนุ่ม <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเว้าไปแหย่ไปเว้าไปแหย่ไปนี่แหละความสุขความสุขของคนเราอยู่ไสพี่น้องความสุขของคนเรานี่ล่ะได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินบ่อึดอยากบ่อึดกิน <laughs> อือเฮ็ดไปตามนั่นไปแม่หอมเล่น YouTube แม่หอมบ่เหงาตั่วพี่น้องแม่หอมมีหมู่แม่หอมบ่เหงาอันนี้อีกจั่งหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังเนาะพี่น้องแม่หอมหยุดงานแล้วตาเลาก็หยุดงานแล้วก็เลยสองเฒ่าก็เลยบ่ได้นั่นใส่แครอทแหน่ใส่ผักหลายหลายอย่างจั่งซี้พี่น้องเราก็แครอทเราก็มาหั่นเป็นลูกเต๋าคือกันล่ะจ้ะทุกคนจั่งซี้จั่งซี้หั่นให้มันเป็นลูกเต๋านะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวมากับน้ำชาอีกก่อน <laughs>
And sharing information officials with that.
แครอท เบิ่งผักหลายๆอย่างจ้ะทุกคน ผักหลายๆอย่าง งามเด้จ้ะทุกคนแม่หอมมัก แครอทแหน่หัวโกโลบีแหน่แล้วก็มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็สิเป็นหัวหอมจ้ะทุกคนหัวหอม แม่หอมก็ล้างเรียบร้อยแล้วเบิดซุแนวแล้วล่ะจ้ะทุกคน นั่นอีกก็จะไปจุ่มน้ำใส่ตะแกรงกูจุ่ม ใส่น้ำนะจ้ะ Hvad vil du da?
Nei, jeg vil ikke noen ting. Jeg vil bare se.
Se, bare se kornet.
Ja.
Bare bare tenker du korn er fin?
Ingen problem. Ja.
Pen kone. Oi, veldig stor høge.
Ja, det var kålrabi, ja.
Hva vi ikke ta alt?
Nei, heldig.
Sånn, bare ta en sånn. Veldig fin, hæ?
Veldig, den er også veldig god.
Jo, veldig god den. I dag jeg er veldig snill.
Ja. <clears throat> Jeg kjører til jeg kjører deg for å kjøre,
Ja, det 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 i dag i sånn med.
kjøpe kjøtt og hele tiden. Ikke må jo bare kjøre for kone.
Ja, mannen snill også.
Hele tiden.
Og hele tiden.
Kjøre her og kjøre der.
Hvorfor kun sier du ikke si nei?
Jeg tør ikke.
Ja.
Jeg er veldig nervøs for å si nei. Blir blir konen sur, og det er veldig vanskelig.
<laughs>
Veldig vanskelig med sur kone.
Mm.
Hvis det er veldig mye, du kan ta den i fryseboks også.
Ja, ikke. Ja, fordi jeg spiser sammen.
Spise i morgen også. Kan jeg ta en glass vin?
Ja da.
Hæ?
Du kan det. อันนี้สิเอาไปล้างอีกซะก่อนพี่น้องเพราะว่าแม่หอมย้านมันมีขี้ดินทางในเนาะบ่มาใส่กัน อืม บ่อยากไปก็บอกข้อยบ่อั่น คันเจ้าใช้ข้อยข้อยบ่ข้อยบ่หือดอกเลาว่า
Ja, det
ข้อยหือบ่ได้ดอกข้อยย้านเลาว่า <laughs> เว้าไปแล้วก็เว้าหยอกเว้าแหย่ไปพี่น้อง อยู่สองเฒ่าเนาะบ่หยอกกันก็จักสิไปหยอกไผ อืม แม่หอมจะเอาไปล้างซะก่อน ส่วนมื้อแลงก็ซั่วสิได้กินพี่น้องแม่หอมก็สิ <laughs> แม่หอมก็ตัดต่อบ่เป็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแม่หอมก็ตัดต่อบ่เป็นแม่หอมก็ นั่นแค่นี้แม่หอมก็ สินั่นแม่หอมก็บ่มีหยังให้เบิ่งดอกจ้ะพี่น้องแม่หอมก็ จักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะก็พอได้หาการบ้านพอได้ นั่นไป พี่น้องเอ้ยมันบ่คืออยู่เมืองไทยเราเดะ อยู่เมืองไทยเราเรายังว่ามีตลาดตะเลมีหม้องไปหั้นไปนี่เนาะอันนี้ก็มีแต่เดิมเดิมจ้ะทุกคนเดิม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 แบบว่า จักสิไปไส ได้บ่ดีก็เฮ็ดกับข้าวก็กินข้าวพี่น้อง คัน YouTube บอกว่า อั่นบ่ให้เฮ็ดกับข้าวบ่มีฮอดคลิปพี่น้อง <laughs> สิได้ฮอดหยุดพู้นละ ผักก็บ่มีแล้ว เดี๋ยวนี้ผักก็บ่มีแล้ว อืม ผักก็เบิดแล้ว อืม บ่นั่นแล้วผักก็ได้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคนเนาะแม่หอมก็ได้ส่ำนี้จ้ะทุกคนแม่หอมก็ได้ส่ำนี้แม่หอมก็สิเอามาล้างอีกเทื่อนึงเนาะหัวหอมนี่เราต้องฉีกเราต้องฉีกล้างเพราะว่าหัวหอมนี่มันอยู่ในดินจ้ะพี่น้องแม่หอมก็สิฉีกฉีกฉีกออกแล้วก็ล้างใหม่เนาะจ้ะเนาะล้างใหม่เบิดทุกอันนี่แหละจ้ะ วันนี้แม่หอมก็สิเอาใส่ถุงพลาสติกไว้ ประมาณมื้อแลงก็ประมาณจักหกโมงแลงแม่หอมตุนอันนี้ไว้แล้ว ตอนนี้ก็หาตั้งแต่เที่ยงครึ่ง นาฬิกาตรงบ่ แม่นอยู่จ้ะเที่ยงครึ่งเที่ยงยี่สิบ บ้านแม่หอม บัดนี้แม่หอมก็สิมื้อแลงแม่หอมก็จั่งแม่หอมก็สิคลิปคลิปนี้แม่หอมก็สิหยุดไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะมื้อแลงแม่หอมก็จั่งสิมา จะเอาผักใส่เอาหยังใส่ อัน นี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมแหน่เด้อจ้ะเด้อหันแม่หอมตัดต่อเป็น กินมื้อแลงแม่หอมก็สิก็สิก็สิเอามาต่อใส่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคันตัดต่อบ่เป็น ก็แม่หอมก็สิจบอยู่ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะอืมอันอันกินซื่อๆก็เบื่อแล้วล่ะเบื่อแม่หอมแล้วจ้ะจ้ะทุกคนแม่หอมก็สิน้ำชาต่อแล้วก็ก็มีแนวแกล้มอยู่พู้นกระดูกพี่น้อง เนื้อที่แม่หอมตัดออกนะจ้ะทุกคน โอเคจ้าคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดแชร์กดไลค์หัวใจให้แม่หอมเด้อจ้ะเด้อ ฝากขอบคุณขอบคุณผู้อั่นเป็นมาเป็นกำลังใจให้แม่หอมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณ อัน เอฟ ซี เก่าขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาใหม่แม่หอมก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกทุกท่านขอให้คุณพระรักษาขอให้ พระพุทธพระธรรมรักษาพี่น้องทุกทุกคนทั้งพร้อมกับทหารต่างแดนพร้อมแนวหน้าของเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะทุกคนบ๊ายบาย